สวัสดีครับ พบกับ เอ เจ เค Variety รายการดีๆ ทางช่อง เอ เจ เค Channel ครับ ในตอนนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวทวีปอเมริกาใต้กันนะครับ ซึ่งทวีปนี้ก็นับได้ว่าเป็นทวีปในฝันของใครหลายคนเนื่องจากความที่ทวีปนี้ไกลจากประเทศ Thai นั่นเองนะครับ และเมืองหลาย ๆ เมืองของทวีปนี้ก็ยังอยู่ใกล้เคียงกับด้านตรงข้ามของประเทศ Thai เสียด้วย ซึ่งภาษาชาวบ้านแถวสหรัฐอเมริกานะครับจะเรียกว่า Antipode นะครับ ขออภัยกับสำเนียงทางใต้เวียงจันทน์ขออภัยกับสำเนียงทางใต้ เวียงจันทน์ขออภัยกับสำเนียงทางใต้ เวียงจันทน์ของผมด้วยนะครับ <laughs> ทีนี้อ่าเนื่องจากมันไกลขนาดนี้นะครับ มันก็เลยไม่มีเครื่องบินที่บินตรงจาก Thai ไปได้ในระยะทางที่ใกล้ๆนะครับ ดังนั้นผมก็เลยถือโอกาสที่ว่าผมได้เคยใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย บินไปสำรวจที่นั่นสักครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้เห็นกับตาสักครั้งว่าดินแดนสุดขอบโลกที่คน Thai เนี่ยใฝ่ฝันมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสสักครั้งในชีวิตเพื่อทำตรงนี้สำหรับท่านที่อยากจะออกเดินทางจากประเทศ Thai ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ ผมเชื่อว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านแน่นอนที่ก็สนใจเช่นเดียวกัน ก็เลยจะทำคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่อยากจะออกเดินทางไปจากประเทศ Thai ก็ ในสมัยนี้นะครับเราก็จะมีสายการบินต่างๆ ที่บินออกจากกรุงเทพไปแวะเมืองสำคัญสำคัญของโลก แล้วก็ต่อไปยังทวีปอเมริกาใต้เนี่ยง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปครับ ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งทุกท่านมีโอกาสก็คงจะได้ไปเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าสนใจว่าทวีปนี้จะเป็นอย่างไร เรามาติดตามชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับ และทวีปอเมริกาใต้เนี่ยมันมีอะไรดีนะครับอ่าประเทศต่างๆ ก็จะมีหลายประเทศหลายๆท่านที่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ก็อาจจะพอทราบมาบ้างว่าประเทศต่างๆในทวีปนี้ส่วนมากแล้วเป็นเมืองขึ้นเก่าของสเปนนะครับ ยกเว้นบราซิลที่เป็นเมืองขึ้นเก่าของโปรตุเกสนะครับ ซึ่งความที่ประเทศเหล่านี้เป็นเมืองขึ้นของสเปนแล้วก็โปรตุเกสซึ่งมีวัฒนธรรมแบบ Latin อยู่ดังนั้น ดินแดนตรงนี้รวมถึงบางส่วนของอเมริกาเหนืออเมริกากลางนะครับ ก็จึงเรียกรวมกันว่า Latin America ตามสำเนียงชาวบ้านแถวแคลิฟอร์เนีย ตามสำเนียงชาวบ้านแถวแคลิฟอร์เนีย ตามสำเนียงชาวบ้านแถวแคลิฟอร์เนียนะครับ ก็ตามที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ และเนื่องจากประเทศเหล่านี้มีวัฒนธรรมแบบ Latin ภาษาที่เขาใช้ก็จะเป็นภาษาสเปนหรือโปรตุเกส รวมไปถึงศาสนาวัฒนธรรมต่างๆ ก็จะมีความที่ได้รับอิทธิพลมาจากสเปนและโปรตุเกสค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า สถานที่อย่างเช่นอนุสาวรีย์พระเยซูที่นครริโอเดจาเนโรที่ประเทศบราซิลนะครับก็จะเป็นอิทธิพลที่ได้รับมาจากทางยุโรปในแง่ของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับแต่ถามว่าประเทศนี้มีอย่างอื่นที่น่าสนใจไหมมีอีกเยอะแยะมากมายครับ ทั้งในเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ในเรื่องของอารยธรรมหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินเรื่องของชนเผ่าอินคากันมาแล้วนะครับหรือไม่ก็เคยได้ยิน สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอันเลื่องชื่ออย่างเช่นหมู่เกาะกาลาปากอสที่ประเทศเอกวาดอร์นั่นเอง แต่ว่าเนื่องจากว่าทวีปนี้กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินผมก็คงจะไม่สามารถที่จะ เก็บให้ครบได้ทั่วภายในเวลาอันจำกัดใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องมาเลือกกันว่าเราจะไปที่ไหนกันดีอ่าสำหรับการเลือกของผมมันก็ไม่ยากนะครับผมคิดว่าณเวลานั้นเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับซึ่งเป็นเวลาที่ผมเดินทางไปจริงๆย้อนเวลากลับไปตรงนั้นณเวลานั้นผมอายุยังเพียงแค่หลักเลขสองกว่าเท่านั้นเอง ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะลองมาไล่ดูคุณสมบัติของ เอ เจ เค ซิว่ามีอะไรบ้างอันดับหนึ่ง เอ เจ เค เนี่ยรูปหล่อ เอ เจ เค เนี่ยรูปหล่อ เอ เจ เค เนี่ยรูปหล่อ อ่ารูปหล่อจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับรูปหล่อแต่ว่าอ่าก็อยากที่จะไปค้นหาอะไรใหม่ๆและความหมายชีวิตนะครับรวมไปถึง ชอบกินด้วยอ่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมาคิดว่า อะไรแบบไหนที่มันจะเข้ากับตัวผมมากที่สุด ทีนี้พอลองไล่ไปเรียงมาก็เลยสรุปได้ว่าผมตัดสินใจที่จะเลือกโบลิเวียเป็นเป้าหมายหลัก ทำไมต้องเป็นประเทศนี้ทำไมไม่ใช่ที่อื่นที่ดังกว่าอย่างเช่นบราซิลหรืออาร์เจนตินาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ สาเหตุที่ผมเลือกโบลิเวียก็เพราะว่าความที่มันไม่ดังเนี่ยแหละครับความที่มันอยู่ในความสนใจของสื่อต่างๆเนี่ยน้อยเลยทำให้ผมคิดว่าผมจะได้รับประสบการณ์จากประเทศนี้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องประดุจดังไม่เคยต้องมือมารที่ไหนมาก่อนเลยนั่นเอง และสิ่งนี้สำหรับผมมันสำคัญมากด้วยนอกเหนือจากนี้นะครับโบลิเวียยังเป็นประเทศที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวที่ต่ำที่สุดในทวีปอเมริกาใต้เพราะฉะนั้น มันจึงหมายความว่าสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนั้นก็จะค่อนข้างด้อยกว่าประเทศอื่นเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเลยเป็นสาเหตุสำคัญที่ว่าทำไมผมถึงต้องรีบไปที่นี่ในขณะที่ผมยังมีอายุเพียงแค่หลักเลขสองเพราะว่าถ้าผมขืนไปตอนที่ผมแก่กว่านี้ร่างกายผมอาจจะรับกับการที่ต้องนั่งรถบัสนานๆไม่ไหวอีกแล้วก็ได้ใช่ไหมครับอะไรที่มันต้องใช้ความทรหดอดทนหรือความทุรกันดารเราก็ต้องควรไปในเวลาที่เรายังมีกำลังวังชาหรือเรี่ยวแรงจริงไหมครับอ่าแต่ว่าถ้าจะให้ผมไปเพียงแค่โบลิเวียประเทศเดียวมันก็คงจะน้อยเกินไปใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็เลยเลือกประเทศข้างเคียงมาสักสองประเทศที่น่าจะพอเก็บคู่กันไปได้บราซิลกับอาร์เจนตินาเป็นเพื่อนบ้านของเขาแต่ผมคิดว่าโอ้โหไม่น่าจะไหวมั้งครับทั้งสองประเทศนี้ใหญ่มากเลยเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองในเรื่องพื้นที่ของอเมริกาใต้เพราะฉะนั้นตัดออกไปก่อนดีกว่าไม่มีเวลาแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือสองประเทศนี้รายได้ต่อหัวเขาโอเคโครงสร้างพื้นฐานเขาก็โอเค ถ้าผมจะมาอีกตอนที่ผมอายุมากกว่านี้ มันก็คงยังจะไม่สายเกินไปใช่ไหมครับ ปารากวัยล่ะอ่าปารากวัยอยู่ติดกับ Bolivia ทางฝั่งตะวันออก ซึ่งเป็นที่ตั้งของป่าแบบอเมซอนแล้วก็ ทุ่งหญ้าแพนทานาว ซึ่งผมคิดว่ายังไม่ใช่จุดที่ผมสนใจ เพราะสิ่งที่ผมสนใจใน Bolivia นั้นอยู่ทางตะวันตกของประเทศ ซึ่งก็จะเป็นทิวทัศน์ที่ราบสูงของเทือกเขาแอนดีสนั่นเอง นอกเหนือจากนี้ที่ที่ราบสูงอัลติพลาโนบนเทือกเขาแอนดีสของ Bolivia ตรงนี้ ยังเป็นที่ตั้งของนครหลวงที่สูงจากระดับน้ำทะเลที่สุดในโลกอย่างกรุง La Paz อีกด้วยนะครับ ผมเลยคิดว่าเนื่องจากความที่มันอยู่บนเทือกเขาสูงแบบนี้จะต้องมีทิวทัศน์ภูเขาสูงที่น่าสนใจและสวยงามอย่างแน่นอน ทีนี้เมื่อมาดูเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับ Bolivia ทางฝั่งแอนดีสเนี่ยก็จะมีอยู่สองประเทศ ซึ่งน่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับ ได้แก่ชิลีแล้วก็เปรูนะครับ ชิลีมีอะไรดีอ่าโอเค หลายท่านคงจะเคยได้ยินเรื่องของความลี้ลับ ของอนุสาวรีย์หินบนเกาะห่างไกลแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าเกาะอีสเตอร์ใช่ไหมครับ อนุสาวรีย์โมอายนั่นเอง ความลี้ลับนี่แหละครับที่ทำให้ผมอยากจะไปสัมผัสให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่งในชีวิต นอกเหนือจากนี้ชิลีเองก็ยังมี ทะเลทรายที่แห้งแล้งสุดในโลกอย่างอาตากามา Desert นะครับ ซึ่งที่ความแห้งแล้งของสถานที่แห่งนี้ทำให้เป็นสวรรค์ของนักดาราศาสตร์ที่ไปตั้งกล้องดูดาวเพื่อทำการวิจัยต่างๆ มากมายนะครับ และยังเป็นจุดที่ดีที่สุดในโลกสำหรับชมดาวอีกด้วยอ่าและเนื่องจากจุดนี้ติดประเทศ Bolivia เราก็สามารถข้ามไปต่อยังประเทศ Bolivia ได้เลยใช่ไหมครับ อ่าพอต่อจาก Bolivia ละเราก็ไปกันต่อที่เปรูใช่ไหมครับอ่าพอพูดถึงเปรูทุกท่านก็ต้องอ้อ Machu Picchu นครโบราณของชาวอินคาบนหุบเขาใช่ไหมครับ สิ่งนี้น่าจะเป็นที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ละ แต่เปรูก็ไม่ได้มีดีเพียงแค่ Machu Picchu นะครับ ยังมีร่องรอยอารยธรรมโบราณของชาวอินคาอีกเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงอาหารการกินของเขาที่ก็รสชาติแปลกใหม่ไม่คุ้นลิ้น แต่ก็น่าสนใจดีนะครับ เป็นประเทศที่เรียกได้ว่ามีวัฒนธรรมอาหารการกินที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของทวีปนี้เลยก็ว่าได้อ่าถ้าสนใจเรามาติดตามกันชมเลยดีกว่านะครับว่าทั้งสามประเทศนี้และการเดินทางสุดทรหดสไตล์ เอ เจ เค การผจญภัยนี้จะจบลงจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับและการเดินทางเป็นอย่างไรผมก็จะให้ข้อมูลทุกท่านไปในคลิปนี้นะครับเชิญติดตามกันชมต่อได้เลยนะครับ
สำหรับการเดินทางของเรานะครับ เราก็จะเริ่มต้นจากเมืองซานดิเอโกซึ่งผมก็ได้เคยศึกษาอยู่ที่นั่นนะครับ จากซานดิเอโกเราก็ใช้ขนส่งสาธารณะเช่นรถไฟแอมแทร็กเนี่ยแหละครับ เพื่อเดินทางไปยังเมือง แอล เอ แล้วก็ผมก็จะค้างคืนอยู่ที่ แอล เอ ก่อนนะครับหนึ่งคืนกับเพื่อน เพื่อที่ว่าผมจะได้ออกเดินทางจากสนามบินของเมือง แอล เอ หรือลอสแอนเจลิสเนี่ยนะครับ เพื่อไปยังทวีปอเมริกาใต้ต่อไป และในการบินนะครับ ผมได้เลือกบินกับสายการบิน Air Canada นะครับ เพื่อไปแวะต่อเครื่องที่แคนาดา แล้วก็จากแคนาดาเราก็จะบินลงไปยังเมืองหลวงของประเทศชิลี ก็คือกรุงซานติอาโก นะครับ และทีนี้จากกรุงซานติอาโกก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเรา ซึ่งจากซานติอาโกนั้นผมก็จะเที่ยวที่นครซานติอาโกก่อน สองสาม วัน แล้วก็จากซานติอาโกนี้ผมก็จะบินด้วยสายการบินของชิลีนะครับ ไปยังเกาะอีสเตอร์ แล้วก็อยู่ที่นั่นสัก สองสาม วัน แล้วก็จากเกาะอีสเตอร์เราก็กลับมายังแผ่นดินใหญ่อีกครั้งหนึ่ง จากซานติอาโกเราก็จะนั่งเครื่องบินไปทางเหนือของประเทศชิลีที่ทะเลทรายอาตากามานะครับ ที่เมืองคาลามานั่นเอง ซึ่งเป้าหมายของผมในตรงนี้จะอยู่ที่เมืองซานเปโดรเดอาตากามานะครับ ซึ่งเป็นจุดที่นักดาราศาสตร์แล้วก็นักท่องเที่ยวในแถบนี้มาพบกัน จากซานเปโดรเดอาตากามาเราก็จะแวะเที่ยวทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลกสักนิดหน่อย ก่อนที่ผมจะข้ามไปยังประเทศโบลิเวียนะครับ ด้วยทัวร์ของบริษัททัวร์จากโบลิเวียนั่นเอง ซึ่งจะเป็นทัวร์ของทะเลเกลือ Salar de Uyuni ซึ่งเป็นทะเลเกลือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ในทะเลเกลือนี้เราจะได้ชมทะเลเกลือ นอกเหนือจากนี้เรายังได้ชมภูมิทัศน์อันสวยงามของเทือกเขาแอนดีส แล้วก็ทะเลสาบบนภูเขาสูงอีกด้วยนะครับ ซึ่งทัวร์ Salar de Uyuni นะครับ ก็จะกินเวลาทั้งสิ้น สาม วัน สอง คืน แล้วก็ทัวร์ก็จะนำเราข้ามชายแดนไปยังประเทศโบลิเวีย แล้วนำเรามาส่งยังใจกลางเมืองโอยูนีนะครับ ในปลายทาง และจากเมืองโอยูนีผมก็จะเริ่มสำรวจประเทศโบลิเวีย โดยการนั่งรถบัสจากเมืองโอยูนีไปยังเมืองโพโตซีนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่สเปนเคยเอาแร่เงินจากเมืองนี้นะครับ เพื่อส่งไปยังสเปนนั่นเอง เพราะสเปนในยุคนั้นต้องการแร่เงินและทอง เพื่อซื้อสินค้าจำนวนมากจากเอเชียนั่นเองนะครับ ซึ่งโปโตซีนี้ยังมีชื่อเสียงอีกด้วยว่ามีภูเขาที่ได้ชื่อว่าเป็นภูเขาแห่งความร่ำรวย สามารถขุดเงิน ซึ่งเชื่อได้ว่า <coughs> สร้างสะพานข้ามจากที่นั่นไปถึงสเปนได้เลยนะครับ แล้วก็จากโปโตซีผมก็จะนั่งรถบัสต่อไปยังเมืองซูเคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงทางรัฐธรรมนูญของโบลิเวียนะครับ แล้วก็จะมีอาคารบ้านเรือนในสมัยอาณานิคมของสเปนที่สวยงามอยู่เยอะนะครับ จากซูเครเราก็จะนั่งเครื่องบินต่อไปยังกรุง La Paz ซึ่งเป็นนครหลวงที่สูงที่สุดในโลก เป็นศูนย์กลางการบริหารแล้วก็นิติบัญญัติของโบลิเวียนะครับ ที่ความสูงประมาณ สามพันสี่ร้อย ถึง สี่พัน เมตร จากระดับน้ำทะเลนั่นเอง จากกรุง La Paz เราก็จะต่อไปยังการปั่นจักรยานบนถนนแห่งความตาย หรือถนนที่ได้ชื่อว่าเป็นถนนที่อันตรายที่สุดในโลกนะครับ จาก La Paz ไปยังเมืองโคโรอิโคระยะห่างประมาณ หกสิบ กิโลเมตร และความสูง drop ลงตั้งแต่ สี่พันเจ็ดร้อย เมตร สู่ประมาณเพียงแค่ หนึ่งพัน เมตรต้นๆ จากระดับน้ำทะเลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เราก็จะกลับมายัง La Paz อีกพักหนึ่งก่อนที่ผมจะไปยังชายฝั่งทะเลสาบติติกากาซึ่งเป็นทะเลสาบที่อยู่สูงที่สุด จากระดับน้ำทะเลของโลกนะครับ แวะพักที่เมืองชายแดนของโบลิเวียชื่อโคปาคาบาน่า เอ๊ะ ชื่อนี้หลายท่านอาจจะฟังดูคุ้นๆ มันฟังดูคล้ายๆกับชายหาดของเมืองริโอที่บราซิลเลยนะครับ ซึ่งที่นี่คือโคปาคาบาน่าของแท้ต้นตำรับนะครับ ชายหาดที่ริโอเอาชื่อนี้มาจากเมืองนี้นะครับ อันนั้นไม่ใช่ของแท้ ของแท้คือที่โบลิเวีย แล้วเราก็จะนั่งรถบัสข้ามชายแดนไปยังเปรู แล้วก็จะเที่ยวอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ริมทะเลสาบติติกากาเหมือนกันก็คือเมืองปูโน ซึ่งเป็นเมืองชายแดนของฝั่งเปรูนะครับ แล้วก็จะดู เกาะของต้นกก ซึ่งสร้างขึ้นโดยชนเผ่าอูรอสนะครับ แล้วก็จากเมืองปูโนเราก็จะนั่ง tourist bus ซึ่งวิ่งจากเมืองปูโนไปยังเมืองคุสโกก็จะผ่านสถานที่สวยงามระหว่างทางบ้าง เพื่อให้แวะชมนะครับ พอเราถึงคุสโกซึ่งเป็นศูนย์กลางเดิมของอาณาจักรอินคาแล้ว เราก็จะเริ่มทัวร์ตามรอยอาณาจักรอินคากันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่การเดินเที่ยวชมเมืองคุสโกไปจนถึงการไปยังโบราณสถานต่างๆ เช่นโอยันเตตัมโบปิซัก หรือว่าเหมืองเกลือโบราณของชาวอินคานะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเดินเท้าไปสู่ Machu Picchu ด้วยเส้นทางเดินที่ชื่อว่า Salkantay Trek นั่นเอง แล้วก็จะปิดท้ายทริปนี้ด้วยการเยี่ยมชม Machu Picchu นั่นเอง จาก Machu Picchu นะครับ เราก็จะกลับมายังคุสโกเพื่อนั่งเครื่องบินมายังเป้าหมายสุดท้ายของเปรูก็คือนครหลวงของเปรูก็คือกรุงลิมานะครับ อยู่ที่นั่นสักไม่กี่วัน แล้วเราก็จะนั่งเครื่องบินจากลิมาไปยังแคนาดาเช่นเคยนะครับ แล้วก็กลับมายังลอสแอนเจลิส กลับมายังซานดิเอโกต่อไปนะครับ เส้นทางการบินอาจจะฟังดูงงๆเนาะ หลายท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องแวะแคนาดา เดี๋ยวไปคอยฟังกันนะครับว่าทำไมมีคำตอบในคลิปต่อไปนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาที่ท่านได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านคงจะถูกใจกันไม่มากก็น้อยนะครับหากถูกใจก็ขอเชิญชวนทุกท่านบอกต่อกันไปให้เยอะๆกว้างๆเลยนะครับชวนชวนเชิญเชิญกันมาดู เอ เจ เค Channel เยอะๆนะครับรับรองว่า ผมจะทำคลิปออกมาอีกแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับมาเป็นเพื่อนกันแล้วคุณก็จะได้ตามชมรายการดีๆทาง เอ เจ เค Channel ไปตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ